การมองแต่เทรนด์อย่างเดียวมันไม่พอ เราต้องมองว่าจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญเนี่ย
อืม
มันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับที่บางครั้งบางคนก็ใช้คำว่าจุดเสี่ยง คือมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดก็ได้นะอ่าเพราะทุกคนมีความเห็นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เรื่องนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
จริงๆอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องใหญ่ๆคุณเคนมันมีเรื่องเดียวเท่านั้นเอง ที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องผลกระทบทั้งสิ้นเลยนะ
อืม
เป็นพวก first order second order impact นั้นจุดเสี่ยงจริงคือเรื่อง geopolitics
อ๋อ สุด ๆ ครับ ใช่ เห็นด้วยครับ
เห็นตอนช่วงหลัง The Standard ทำรายการเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะขึ้นมากเลยนะคุณเคน
คือเพราะว่ามันเป็นปัจจัยแทบจะเป็นปัจจัยเดียวที่ควบคุมให้ Trend ไม่เป็นตาม Trend อะถูกไหมครับ
เพราะมันมีความไม่แน่นอน
ผมว่าผมในมุมผมนะ ผมว่า geopolitics แปลจริงๆนะมันคือเรื่องของคนนั่นแหละ คนที่ควบคุมนโยบายการค้าคนควบคุมนโยบายทางเทคโนโลยี
ใช่ ใช่
มันเหมือนกับในองค์กรเราอะเรารู้ว่าเราจะไปฝั่งเนี้ย แต่ว่าผมกับอาจารย์ธนัยบอกไม่ให้ไปอะ
<laughs> เออ
ผมว่า geopolitics มันคือ sense ประมาณนั้น ซึ่งบังเอิญว่าปัจจุบันนี้มันแรงจนมันกระทบ
มันยื้อ
ทั่วโลก
มันยื้อกัน มันกระทบกันอืม
ใช่ แล้วผมว่าวันนี้คนไทยเข้าใจคำนี้มากขึ้นจากทุนจีน <laughs> ทุนจีนเป็นผลกระทบจาก geopolitics ชัดเจนที่สุดนะผมว่ามันเห็นภาพมากขึ้น
ชัดเจนที่สุดแล้วถูกต้อง
เห็นด้วยกับอาจารย์ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเทรนด์อย่างเดียว แต่มันคือใครล่ะเป็นคนกำหนดเทรนด์ตรงนั้นด้วย
ใช่ และตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจบลงยังไง
อ่ะใช่
ใช่ไหมไอ้ไอ้นี่คือความยาก คือถ้าเรารู้ว่า
ใช่
end game เนี่ยมันเป็นหน้าตาเป็นยังไงอะสงครามรัสเซียยูเครน ถ้าเรารู้ว่า end game มันจะจบตรงไหนปีไหนเมื่อไหร่ มันไม่ยากเลยที่เราจะวางแผน
ถูกครับ
แต่ตอนนี้เราไม่รู้ มันจะจบหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ จริงครับ
ใช่ไหมยูเครนทำอะไรแล้วตอนนี้
อืม
เริ่มยิงขีปนาวุธใส่รัสเซีย
แล้วทุกอย่างมันไม่แน่นอนมันไม่แน่นอน
รัสเซียก็เริ่มยิงขีปนาวุธ ใช่ไหมอ่าอิหร่านอีกอิสราเอลอีก
ใช่
เอายังไง
ใช่
เดี๋ยวไหลมาถึงไต้หวันอีกนะ
ถูกครับ ทุกอย่างมันมันไม่มีใครคาดเดาได้
ตอนนี้ ถูกต้อง เราไม่รู้ว่า end game จะเป็นยังไงนะ
ครับ
ในขณะที่กลุ่มเมื่อกี้เราคุยเนี่ย เราพอจะเห็น end game อ่าเอ
อ๋อ
ไอ Automation อ่าใช่ไหม
Customer อืม
เอ ไอ Automation เนี่ยเราก็เริ่มเห็นต้นแบบละในบางโรงงานที่เขาใช้คำว่า Dark Factory
อืม
ก็คือโรงงานที่เข้าไปแล้วมืดสนิท ที่มืดสนิทเพราะอะไรฮะ เพราะมันไม่มีคน
อ๋อ เขาใช้คำว่า Dark Factory อ๋อครับ
เขาใช้คำว่า Dark Factory มันเริ่มมีต้นแบบเกิดขึ้นในโลกแล้วนะครับ ในบางที่
ๆอืม
คือเข้าไปในโรงงานมืดสนิทเลย มืดยิ่งกว่าสตูของเราอีก <laughs> สตูเรายังมีแสงออกมา
โอ้โฮ
มืดสนิทเลยครับ เพราะไม่มีคน เมื่อไม่มีคนเครื่องจักรมันทำงาน มันไม่ต้องใช้ไฟ มันใช้ไฟฟ้าแต่มันไม่ต้องใช้แสงสว่าง
<laughs> อ๋อ สุดยอดเออ
เพราะแสงสว่างนี่เฉพาะมนุษย์ที่ต้องการ
ประหยัดไฟไปอีก
ประหยัดไฟไปอีก แต่เขาเรียกว่า dark factory ซึ่งอันนี้เราเห็นแล้วว่า
<laughs> โอเค
end game มันหน้าตาเป็นยังไงไง
ครับ
แต่ไอ้ geopolitics เนี่ยเรายังไม่เห็นจริงๆนะ
ๆจริงครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องตามดูให้ดีๆว่า international conflict เนี่ยครับ มันจะไปทางไหน
อืม
และมันจะทวีความรุนแรงขึ้นหรือไม่ ตอนนี้เราเริ่มเห็นเป็นหย่อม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 
อืมๆ ครับๆอืม
มันจะแรงขึ้นไหมทรัมป์บอกมาว่าเขามาถึงปุ๊บ เขาจะเจรจายูเครน
ครับ
แต่ประเด็นก็คือไม่รู้ว่าจะเจรจายังไง
ใช่ๆราคาน้ำมันจะเป็นยังไงหลังจากนี้เนาะ
ใช่ไหม ต้องเขาแล้วเขาจะเข้าไปช่วยยังไง
อืม
คือทรัมป์จะพูดว่าหยุดกันนะทั้งสองคนปูตินยอมเหรอ
อืมๆๆ
แล้วแล้วฝั่ง ยูเครนเขาจะยอมหยุดเหรอมันเขาจะใช้กลไกอะไรที่จะบอกให้สองคนหยุดได้
ครับครับ
เพราะถ้าคนหนึ่งหยุดอีกคนมันก็ยิง
อืมอืมๆ
<laughs> มันจะใช้กลไกไหน ซึ่งตรงนี้มันยังไม่มีเพราะนั้นเราก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเออสิ่งที่ทรัมป์พูดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วมันจะเกิดขึ้นเร็วแค่ไหน
ครับครับ ครับ อืม
แล้วมันจะเป็นจริงหรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ geopolitics ในฝั่งของ conflict ซึ่งมันจะลามไปถึง trade policy
อืมสุดๆเลยอันนี้ปั่นป่วนมากในตอนนี้
ใช่
เพราะว่ามันเกิดสงครามการค้ากัน
ถูกต้องครับ
แล้วก็ทำให้การนำเข้าวัตถุดิบการส่งออกสินค้าปั่นป่วนไปทั้งหมดการย้ายฐานการผลิตผมว่าใน สองสาม ปีนี้จะเกิดพายุ รุนแรงมาก
ถูกครับ
เออ
นะฮะซึ่งซึ่งจริงมันเป็นเหตุเป็นผลกันนะคุณเคนเพราะว่าพอมันมี
ครับ
conflict ในเชิงของสงครามเนี่ยสิ่งที่ต้องทำเลยคือต้องเขาใช้คำว่าตัดบ่อน้ำมันคู่ต่อสู้
ครับครับ
ตัดบ่อน้ำมันคู่ต่อสู้นะสมัยโบราณเนี่ยสมัยผมโตขึ้นมาในยุคสงครามอ่าวเปอร์เซีย เห็นชัดเลยสมัยนั้นมันยังไม่มีเรื่อง carbon emission นะคุณเคน
อืมๆ
พอสงครามเกิดขึ้นปุ๊บนะถล่มบ่อน้ำมันฝั่งตรงข้ามก่อน
อืมๆ
เพราะอะไรเพราะว่าบ่อน้ำมันเนี่ยถ้าคุณยังมีคู่ต่อสู้ยังมีบ่อน้ำมันเขาขุดน้ำมันขายได้เขาหาเงินมาได้เขาหาเงินปุ๊บเขาซื้ออาวุธมาสู้กับคุณ
ครับ อืม
เพราะนั้นมันต้องตัดบ่อน้ำมันให้ได้ก่อน
อืมๆ
เพราะนั้นเนี่ยไอ้ trade policy เนี่ยมันจะเริ่มเกิดขึ้นมาก็คือใช้ในการตัดบ่อน้ำมันกันอ่า
อืม ใช่ๆๆครับครับ
เพื่อให้คุณหาเงินไม่ได้ นะครับเพราะนั้นอันนี้ตามมาคราวนี้พอ geopolitics เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ละอันนี้ความหมายของพวกเราคือติดตามดูนะฮะ
ใช่ผมว่าผมว่า
ติดตาม The Standard อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ผมว่ามีสองมุมถ้าคนทำมาค้าขายที่จะเกี่ยวเนาะ
อืม
อันดับแรกก็คือผลกระทบที่คุณโดนแน่ๆโดยเฉพาะคนที่ทำมาค้าขายส่งออกนำเข้าวัตถุดิบ
ครับ
โอ้โดนเยอะต้นทุนพลังงานของคุณ
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งธุรกิจท่องเที่ยวนะการ mix ของไอ้
อืมอืมอืม
visitor ที่จะเข้ามามันจะเปลี่ยนนะมันจะเปลี่ยนตาม
ครับครับ
ไอ้ geopolitics อยู่แล้วอันนี้ต้องระมัดระวังโดยตรงแต่อันที่สองที่ผมว่าต้องตามเยอะแล้วก็ตาม
ใช่ใช่
Standard ได้ก็คือนโยบายของภาครัฐ
อา
เพราะว่ารัฐไทยก็จะต้องเข้าไปเจรจาต่อรองเข้าไปมีส่วนร่วมเช่นตอนนี้ทรัมป์บอกว่าจะขึ้นภาษีประเทศที่เกินดุลของเขาเนี่ย
ใช่ อืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อาๆๆๆเอออา
ต้องดู line item ใช่ไหมครับนอกจากดู
ใช่
line item เราต้องไปดูว่าแล้วรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ว่าจะหน่วยงานไหนก็ตามที่เข้าไปเจรจาเนี่ย
อืมๆ
เข้าไปเจรจาในรูปแบบไหนต่อรองยังไง
เอาเอาอะไรไปแลก
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเราแน่นอนผมถึงบอกว่าต้องติดตามทั้งสองอย่าง
แน่นอน ตรงนี้ต้องติดตามเลยเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณไม่รู้เนี่ยเดือดร้อนแล้ว
ใช่ ครับ ใช่หรือแบบ
แต่ถ้ารู้เนี่ยกลายเป็นประโยชน์ได้ทันที
ถูกครับคุณต้องคุณต้องอยู่ใน insight หรือว่าเรื่องทุนจีนเราเห็นภาพเลย
อืม
geopolitics นี้ทุนจีนมันเกี่ยวข้องเพราะว่าเขาส่งสินค้าไปขาย
ครับ อืม
อี ยู ไม่ได้
ครับ
ส่งสินค้าไปขายอเมริกาไม่ได้เขาก็เอามาระบายสินค้าในในภูมิภาคนี้
ครับ ครับ
ซึ่งประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่นโยบายภาครัฐอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าหลายๆประเทศในภูมิภาคนี้เราจะรับมือยังไงใช่ไหมเราจะรับมือกับแพลตฟอร์มที่เข้ามายังไง
อืม อืม อืม
เราจะรับมือกับสินค้าที่เป็นไฮเทคด้วยนะเดี๋ยวนี้ อี วีเอ่ยโซลาร์เซลล์เอ่ย
อืม ครับ
หรือไปจนถึงสินค้าทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ก่อสร้าง
ครับ อืม
เหล็ก Chemical ทุกอย่างเนี่ยที่มันเริ่มทะลักเข้ามาเนี่ย
ใช่
ผมว่าต้องตามข่าวจริงๆ
ใช่
เพราะผมเชื่อว่าสภาอุดสภาหอ
ครับ
หรือแม้กระทั่งสมาคมธนาคารหรือแม้กระทั่งภาครัฐเอง
อืม ครับ
ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ
เพียงแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีนโยบายที่ฟันชัดเจนว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เหมือนสมมติอินโดนะเห็นภาพชัด
อืม อืม ครับ
เวียดนามเนี่ยจะเห็นภาพชัด
อา ครับ
ผมว่าเนี้ยมันใกล้ตัวเราจริงๆนะใกล้มากฮะ
มันใกล้ตัวจริงๆใช่ๆก็ก็อย่างที่คุณเคนว่าครับ
เออ
คือภาครัฐเนี่ยคือคนที่มีทั้งเงินเนาะ
ครับ
แล้วก็มีทั้งอำนาจที่จะออกกฎต่างๆได้
ครับ ใช่
ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าภาครัฐของไทยเนี่ยจะทำยังไงนะครับ
ใช่
แต่ก็เป็น uncertainty อีกตัว
ถูกต้อง
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดใช่ไหมฮะ
<laughs> คือในภาครัฐก็เป็น uncertainty
uncertainty เหมือนกันว่าภาครัฐจะ take action อย่างไรอ่าและ take เมื่อไหร่ใช่ไหมฮะ
<laughs> จริง
เพราะนั้นพอ trade policy หรือว่าเนี่ยครับเกิด conflict เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆเลยอ่ะคุณเคน
อืม
คือต้นทุนมันจะสูงขึ้น
อืม
นะเพราะว่า globalization เนี่ยที่เราใช้กันมาหลายสิบปีเนี่ยมันทำให้ต้นทุนต่ำ
อืม
เพราะว่าสินค้ามันไหลกันได้ ใครทำอะไรถูกคนอื่นซื้อได้ เราผลิตอะไรแพงเราไม่ต้องทำเราไปซื้อของเขาแต่พอไอ้พวก
ครับ
barrier ต่างๆมันเข้ามาเนี่ย
อืม
ต้นทุนโดยรวมมันจะสูงขึ้น
อืม
อันนี้ต้องเตรียมใจที่จะรับในจุดนี้นะครับถ้าถ้า
อืม
conflict มันไม่จบนะถ้า conflict มันไม่จบนะครับแล้วตลาดเนี่ยมันก็อาจจะมีการสวิงเพราะว่าพอเกิดกฎอะไรต่างๆปุ๊บเฮ้ยตรงนี้มันไปไม่ได้แล้วมันต้องวิ่งออกทางด้านนี้ตลาดตัวนี้มันเกิดล้นอ่ะสมมุติจีนโดนนะจีนส่งออกไม่ได้ปุ๊บจีนก็ต้องถามแล้วว่าฉันระบายไปที่ไหนอ่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า market volatility
อืมอืมอืม
อ่าบางอย่างมันจะเกิดการขาดบางอย่างมันจะเกิดการเกิน
อืม
มันจะทำให้ supply chain เนี่ยบริหารยากขึ้น
โอ้มันต้องกลับมาเรื่อง resilience อีกครั้งหนึ่งเนาะอืม
และมันโดยรวมมันจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นถูกต้องครับเพราะของขาดต้นทุนก็จะแพงเพราะถ้าคุณเคนจำได้ช่วงนั้นไงไอ้อันนี้ตัวอย่างดีมากๆเลยที่เรือลำนึงไปขวางคลองสุเอซอะ
ครับ เออใครจะไปคิดนะครับอืม
ต้นทุน freight ปุ๊บพุ่งขึ้นทันทีเลยเพราะของมันขาด
ใช่ ใช่ๆๆจริงจริง
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนมันสูงขึ้นและอย่างที่เราคุยกันต้นทุนขึ้นแล้วมันไม่ค่อยลงเนาะ
อืม ถูกครับ
<laughs> มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเป็นเอฟเฟกต์มาจากของ economic volatility นะครับซึ่งมันจะอาจจะต่อไปถึง supply chain disruption
อ๋อ
เพราะเวลาอะไรก็ตามที่มัน volatile แบบนี้ครับมันจะมีคนที่อาจจะไปไม่รอด
อืม
นะครับในเชิงของการทำธุรกิจมันจะยากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าคุณต้องรับทั้ง demand ต่ำรับทั้ง demand สูงในขณะเดียวกันต้นทุนก็สูงขึ้น
ครับ
บางคนอาจจะไปไม่รอดซึ่งทำให้
อืม
supply chain เนี่ยมันเกิดการขาดขึ้นมานะครับเรานึกถึงภาพถ้าสมมติผมอยู่ใน
ครับ
sector ของวัสดุก่อสร้างเนี่ยเราซื้อของจากสามเจ้าแล้วอยู่ดีเจ้าหนึ่งเกิดปิดตัวไป
อืมๆๆ
ด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ยมันก็กระเทือน supply chain เหมือนกันเพราะ demand ใน
ถูกครับ
supply ในตลาดมันควรจะเท่ากันอยู่
ครับๆ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิด demand supply หายไปหนึ่งเจ้า
อืม
มันก็ต้องมีใครบางคนที่ได้ของไม่พอเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้
อืมๆๆ ครับๆ
นะครับซึ่งมันอาจจะไปส่งผลกระทบอันเนี้ยตัวสุดท้ายเนี่ยผมห่วงที่สุดในในหลายๆบริษัทที่ผมมีโอกาสได้คุยกับทางเรื่องของความเสี่ยงนะห่วงตัวนี้มากเพราะว่ามันจะอาจจะเกิดโดมิโนคุณเคน
อืม
โดมิโนทางการเงิน
อ๋อ
เราจำได้ไหมฮะเราตอนแรกเราคุยกันเรื่องกระแสเงินสดเราอาจจะมีปัญหานะฮะถ้าเรามองในมุมว่าถ้าเรามีปัญหาเกิดอะไรขึ้นต่อฮะ คนที่เป็นซัพพลายเออร์เราจะมีปัญหาด้วยนะ
ใช่ครับ
ถ้าเราเงิน short
อืม
ก็ซัพพลายเออร์ก็มีปัญหา ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าลูกค้าเราเงิน short ล่ะ
อืม ๆ ๆ
เราก็อาจจะโดนด้วยในฐานะที่เราเป็นซัพพลายเออร์ของเขา
อืม
เข้าใจว่าตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มเห็นเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะคุณเคนใน
ใช่
ในตลาดเรื่องเรื่องเงินที่มัน short ตามตามกันเนี่ย
ใช่ๆ ๆ โดยเฉพาะในตลาดที่เราคุยกันก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
รถแล้วก็บ้าน อันนี้เห็นภาพชัดมากว่ามันตึง
มันตึง
ตึงไปหมดเลย แล้วก็ทำให้เกิดช็อคเป็นโดมิโน โดมิโน โดมิโนนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ภาครัฐก็พยายามเข้ามาแก้อยู่นะครับ
ครับ
พยายามเข้ามาปลดล็อกนะครับ ก็มีการนโยบายเรื่องอยากจะพักนะ พัก
อืม
พักหนี้นะ พักดอก
อืม
สาม ปีนะครับ โดยลดไอ้การเอาเงินเข้าไปสมทบกองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ
อา
นะครับ โดยเฉพาะลูกหนี้ชั้นดีเท่านั้นนะฮะ
อา ๆ ๆๆ
เออรายละเอียดก็ไปตามข่าวใน Standard นะ
อา
แต่ว่าก็ผมว่าก็เป็นหนึ่งในยา จะเรียกว่ายาแรงก็หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เป็นยา ยาเร่งด่วน
ไม่ใช่เลี้ยงไข้นะ
ผมว่าไม่เลี้ยง อันนี้ไม่เลี้ยง
อันนี้ไม่เลี้ยงนะเออ
เพราะว่ามันมันจำเป็นตอนนี้ ไม่งั้น
เออ ๆ ๆ
แบงก์ก็จะไม่ปล่อยต่อไปนะฮะ
อา
ใช่ไหมฮะ พอไม่
ระบบเศรษฐกิจมันก็จะเริ่มชะงักแล้ว
มัน มันก็จะชะงัก คือบางทีก็ยังมีลูกหนี้ชั้นดีอยู่
มันก็จะ
เพียงแต่ว่าเขา
อืม
เขาช็อตจริงๆตอนนี้
อืม
ใช่ไหมครับ ก็ผมว่าก็เป็นกลไกหนึ่งที่ผมเอามาเล่าสู่กันฟังว่า
อืม
เขากำลังพยายามแก้ตรงนี้อยู่ โดยเฉพาะหนี้รถ
ครับ
หนี้บ้าน หนี้ เอส เอ็ม อี
จริง
อันนี้คือสามก้อนหลักๆที่จะพยายาม
ซึ่ง เห็นด้วยครับ เพราะว่าถ้า ถ้าเราคุยกันว่ามันเป็นลูกโซ่อย่างเงี้ย
ครับ
สิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือต้องเข้ามาช่วยหยุดมันซะ
ใช่ใช่ใช่
ที่จุดใดจุดหนึ่งอะนะครับ
ครับ
รูปรูปหนึ่งผมเคยชอบมากเลย ผมยัง save เก็บไว้นะ เขาบอกมีเป็น เป็นไม้ขีดไฟเรียงอย่างเงี้ยคุณเคน แล้วไม้ขีดตรงกลางเนี่ยมันลดลงมาข้างล่าง เขาบอกว่า the power of stepping out
อ๋อ
คือเวลาไฟมันลามมาเนี่ยมันจะต่อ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 ไปเรื่อย มันต้องมีใครสักคนที่ไปถอดชนวน
อ๋อ อ๋อ หยุดมานิดนึง
หยุดมันนิดนึง แล้วมันก็จะไม่ลามต่อ
<laughs>
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลก็คงเป็นแบบนี้อยู่นะ
อาใช่ใช่
เพราะไม่งั้นมันมันจะลามต่อแล้วก็ไปดึงอะไรบางอย่างออกมานิดนึงแล้วกัน
ใช่ ใช่ใช่แต่มันก็เป็นระยะสั้น โจทย์ก็คือกลับมาที่อาจารย์พูดทั้งหมดเนี่ย มันระยะยาวคือมันต้องเพิ่มรายได้ ใช่ไหมครับ
ใช่
มันต้องทำให้ economy เนี่ยมันกลับมาเดิน เออ
มันกลับมาสองคำอะคุณเคนผมถ้าอันนี้ผมพูดรวมๆเลยทั้งใน sector หรือระดับบริษัทหรือระดับประเทศเนาะผมว่าความท้าทายใหญ่อะมาสองเรื่องหนึ่งคือการแข่งขัน
ครับ
เราแข่งขันได้หรือไม่สองเราตามกับโลกที่เปลี่ยนได้หรือไม่
อืม จริง
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องกลับมาถามประเทศไทยอะว่าประเทศไทยตอนนี้เราแข่งขันได้ไหม
อืมอืม
สินค้าส่งออกหลายตัวของเราก็มีคู่แข่งเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ข้าวของเราเป็นยังไง
ครับ
คู่แข่งของข้าวของเราอยู่ที่ไหน
อืม
รถยนต์ของเราเป็นยังไง
ครับ
คู่แข่งเรื่องรถยนต์ของเราอยู่ที่ตรงไหนเราแข่งได้จริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าแข่งไม่ได้คำตอบก็คือเราต้องทำให้แข่งได้
อืมอืมอืม
ผมจะไม่ตอบว่าเราแข่งไม่ได้เราก็เลิกแข่งนะ
อืม
เพราะว่าเราผมว่าเราคนไทยเนี่ยมีความเก่งนะคุณเคน
ครับครับ
ในยามจวนตัวทีไรเนี่ยถ้าคุณเคนมีโอกาสลงไปคุยกับบริษัทที่เป็นเจ้าของทำเองนะ
ครับ
จะพบเลยว่าโอ้โหเรา modify เก่งมาก
อา จริงจริงจริง
เรา modify เก่งจริง
ใช่
ขอให้มันจวนตัวนะยามสบายเราไม่เป็นไร เราจะชิลนิดนึงแต่พอถึงยามจวนตัวเนี่ยโอ้โหต้อง
<chuckles>
modify เรื่องการซ่อมรถเนี่ยดัดแปลงอะไหล่เนี่ย
ครับ
คนไทยสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเปลี่ยนวิกฤตก็ได้นะคุณเคนนะช่วงนี้ที่มันมีความจำเป็นว่าเรา resource จำกัดแต่เราต้องแข่งขันให้ได้เนี่ย
อืม ครับ อืม
เปลี่ยนวิธีคิดแบบบอกว่าเฮ้ย
อืม
เราต้องแข่งขันสิ เขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้
ครับ
เราก็เป็นคนไทยอ่ะเราก็เก่งได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องแรกก็คือเราต้องเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของเรา
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องเริ่มที่ตัวเองภาครัฐเข้ามาช่วยจะเป็นสิ่งดีมาก
อืม
สองก็คือต้องทันโลกอ่า
อืม
สองข้อนี่แหละคุณเคน
อืม ๆ
ทันโลกก็คือต้องรู้ว่าโลกเขากำลังไปทางไหนกัน
ซึ่งก็เมื่อกี้อาจารย์พูด Trend หลายอันไปแล้ว
สิ่งที่เราทำมันใช่หรือเปล่าใช่ไหมอ่าอย่างอย่างเทรนด์รถยนต์ผมคิดว่าเราไม่เลวนะ
อืม อืม
เราอ่ะเป็น Detroit of Asia มานานมากเลย
ครับๆ
แล้ววันนี้เราก็เริ่มทำ อี วี
อืม
ผมว่าตัวนี้ก็เป็น move ที่ค่อนข้างทำได้ดีเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็คงต้องเอาทุก sector เนี่ยมารวมดูกันนะอย่าง
อืม
การท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งถือเป็นรายได้ใหญ่ของมากเรามากเลยน้องเคน ก็อยากฝากตั้งคำถามเหมือนกันนะว่าเรากำลังทำไปถูกทิศถูกทางหรือเปล่า
ครับๆๆ
เทรนด์การท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันใช่หรือเปล่า
อืม ๆ
อ่ากับตลาดการท่องเที่ยวที่กำลังเปลี่ยนไปในโลก
ครับ
เพราะมิฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นคนตกยุค
อาใช่
ผมว่าเอาง่ายๆเนี่ยสองข้อนี่แหละอ่าใช้ได้ตลอดครับตั้งแต่ระดับบุคคล
สอง อย่างนี้ครับ ครับ
ระดับองค์กรระดับอุตสาหกรรมและก็ระดับประเทศเลยนะคุณเคน
ครับ โอ้ขอบคุณอาจารย์มากครับ ผมว่าคุยมาทั้งหมดอาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยสดใสนักนะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าปีหน้ามันยากขึ้นจริงๆ
แต่ถ้าเราเข้าใจคุณเคนกลับมาที่จุดเดิมแล้วเนาะ ตลาดอาจจะไม่ค่อยสดใสแต่จะมีคนจำนวนน้อยครับที่ทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยสูงมาก
อา อา
ขอให้เป็นท่านผู้ฟังของเรา
โอ้ งั้นอาจารย์อาจจะสรุปอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับว่า ในมุมมองความหวังอาจารย์ของปีหน้าอยู่ตรงไหน โอกาสอยู่ตรงไหน อาจจะให้กับไม่ต้องไปพึ่งพาภาครัฐ ไม่ต้องไปดูเรื่องความไม่แน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาครัฐเขาจะบอกเขาก็เดี๋ยวเขาไม่ทำให้เราเลย
ใช่ <laughs> ๆอาจารย์อยากบอกอะไรกับผู้ประกอบการนักธุรกิจคนวางกลยุทธ์
อย่านะครับภาครัฐต้องมาช่วยเรานะครับภาครัฐ
อยากให้เขามีเป็นกำลังใจอย่างนี้เลยกัน mindset ยังไงเพื่อเตรียมตัวสู่
ครับ ได้ได้
สองพันยี่สิบห้า นอกจากที่เราพูดไปหมดแล้วครับ
ครับผมมองว่านะฮะทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคือโอกาสนะฮะเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเห็นมันเป็นโอกาสหรือไม่ ความเชื่อของผมที่เชื่อมาตลอดนะคุณเคนแล้วผมเวลาผมไปสอนระดับผู้บริหารจะพูดเสมอว่า เวลาเราเห็นอะไรที่มันลดน่ะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเพิ่ม
อืม
อันนี้มันคือกฎธรรมชาติ
อืม จริง
กฎทรงมวลเมื่อเที่ยงคุณเคนทานอาหารเนาะ
ครับ
อาหารในจานของคุณเคนหายไปไหนวะฮะ
ๆ ก็อยู่ในตัวผม
มันไม่ได้หายมันอยู่ในท้องคุณเคนตอนนี้แหละ
<laughs> โอเคครับ
มันแค่ย้ายที่เพราะฉะนั้นเมื่อมีสิ่งหนึ่งลดก็คืออาหารในจานของเคนมันลด
ครับ
สิ่งอาหารในท้องของคุณเคนเพิ่ม
ๆครับ
ถูกแค่นั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งใดมันลดมันจะมีสิ่งหนึ่งเพิ่ม
เออ
พลังงานก็เหมือนกันเดะเลยคุณเคนไฟฟ้าเนี่ยกลายเป็นแสงแสงกลายเป็นกลายเป็นความร้อน
อืม
ความร้อนมันก็มันไม่ไปไหนหรอกมันก็วนอยู่แค่นี้ถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับวิธีที่เรามองด้วยเนี่ยเรามองเทรนด์เรากำลังมองว่าอะไรที่มันเป็นโอกาสนะ
อืม
เพราะฉะนั้น ลบกับบวกเนี่ยมันคือเหรียญสองข้าง
ครับๆอืม
มันอยู่ที่วิธีการมองเท่านั้นเองนะครับนานมาแล้วนะอันนี้เป็นนิทานนะตั้งแต่ผมเริ่มทำงานที่ปรึกษาใหม่ๆก็สอนกันมา มีบริษัทผลิตรองเท้า นะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะนานมาแล้วนะอันนี้เรื่องโบราณละ เขาส่งเซลล์สองคนไปแอฟริกา
อืม
นะครับเขาบอกให้ไปดูลู่ทางทางทำธุรกิจหน่อยนะส่งบินเซลล์สองคนบินไปแอฟริกาซึ่งตอนนั้นโอ้ยไม่มีอะไรยากจนมากนะฮะ
ฮะ
สมัยนั้นเขาเรียกว่ายังใช้ Telex เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับไปถามคุณพ่อคุณแม่นะครับว่า
อืม
Telex คืออะไรเดี๋ยวนี้เรารู้จักแต่อีเมลกับไลน์นะสมัยนึงการสื่อสารในยุคโบราณเขาเรียกว่า Telex มันต้องพิมพ์เป็นคำแล้วก็ส่งกลับไปที่อเมริกา เซลล์สองคนครับทำ report sales report ตอนเย็นส่งไปอเมริกา เซลล์คนแรกบอกว่าอย่ามาที่นี่เลย เพราะว่าแถวนี้ไม่มีใครใส่รองเท้า ไม่มีตลาดหรอก เซลล์คนที่สอง telex กลับไปบอกว่าเราต้องรีบมาที่นี่โดยด่วนเพราะคนที่นี่ไม่มีรองเท้าจะใส่
อืม <chuckles> อืม
เรื่องของกลยุทธ์มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับคุณเคนมันอยู่ที่วิธีการมองเพราะว่าในทุกสถานการณ์เราจะพบเสมอว่าจะมีใครที่ทำอะไรได้ดีผิดปกติในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง
อืมอืม ครับ อืม ครับ
สิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับนักกลยุทธ์คือโลกที่ไม่เปลี่ยนแปลง
โอ
เพราะว่าสูตรสำเร็จมันถูก
้
fix ไว้เรียบร้อยแล้วว่าแบบนี้คือใช่
ครับ
แบบนี้คือไม่ใช่
ครับ
เราไม่มีโอกาสเลย แต่ถ้าโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงมันมีโลกใหม่สำหรับ
อืม ครับ
แนวความคิดใหม่ๆและวิธีการทำธุรกิจใหม่ๆอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นเนาะ
ครับ ครับ
ว่าถึงแม้ในช่วงแค่ สี่ห้า ปีที่ผ่านมามันมีโมเดลธุรกิจใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลก
อืม
แล้วเล่นเอาคนที่เป็นเจ้ายักษ์ใหญ่ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจอาหารที่เล่นเอาแม้แต่ยักษ์ใหญ่ที่เคยทำมาเป็นสิบ สิบปี
ครับ
นั่งมองแล้วไม่รู้จะทำยังไง
อื
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับคุณเคนก็อยากฝากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยครับลองเอาสิ่งเหล่านี้นะครับไปจับกับ
มๆ
domain map ของท่านดูนะครับแล้วดูซิว่าท่านจะปรับ
ครับ ครับ
business model ของท่านอย่างไร
ครับ
ให้หนึ่งครับ competitive สองคือทันโลกทันยุค
โอ้ขอบคุณอาจารย์มากครับเพราะว่าเราคุยกันมาทั้งหมดยิ่งโลกเปลี่ยนแปลงเยอะเท่าไรก็ยิ่งมีโอกาสเท่านั้นนะครับ
ครับและเวลานี้เป็นเวลาที่ดีมากครับเพราะว่าเราใกล้เข้าช่วงปีใหม่แล้วใช่ไหมคุณเคน
แล้ว ครับ
อ่า
เราจะได้เตรียมตัวกันเนาะ
เวลาปีใหม่เนี่ยนะครับฝรั่งเขาชอบทำสิ่งที่เรียก New Year Resolution
ครับ
ซึ่งสำหรับผมนะมันคือ strategy เลย
ๆอ๋อ
มันคือการที่เรามาตั้งเป้าหมาย
ปีหน้ากัน
ว่าเราจะทำอะไรที่ไม่เหมือนเดิม
อืม
มาหลายคนก็ตั้งเป้าหมายเลยว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หลายคนก็มาให้ New Year Resolution เช่นปีหน้าผมจะเลิกกินของทอดแล้ว
อาจะลดน้ำหนักนะ
เออผมจะไม่สูบบุหรี่อ่าอะไรเงี้ยครับนั่นคืออะไรมันคือ
ครับ
strategy
โอ้
เรากำลังเปลี่ยนสิ่งที่ทำเพื่อให้เราไปได้อนาคตที่ดีกว่าในระยะยาว superior long term performance
โอ้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านตั้งเป้ากันนะครับ New Year Resolution ในปี
นะครับ
สองพันยี่สิบห้า พวกเราสองคนจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัววันนี้ผมกับอาจารย์ธนัยลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่นะครับ